ปลกจกกันมา ดอกนี้ก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ในสามนั่นพร้อมสามนี่พร้อมเบิ่ง ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อกำลังไปอัน หาหากินพี่น้องเอ้ย หากำลังสิไปหากินหาอันหน่อไม้พร้อม หาเห็ดพร้อมพี่น้องเอ้ย ไปตอนแรกได้ค่อยน่ะไปตอนแรกไปกับแม่น้องครีมเพิ่น จักสิได้หรือบ่ได้พากันไป ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยถ้าส้มเบิ่งในขันดังใหญ่ใหญ่ได้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย มันหักกะขึ้นพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะ หักกะขึ้นนะเนี่ยนี่นี่นี่พี่น้องเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เบิ่งงานนะสาวเพชรดี สิเก็บเอาพี่น้องเอ้ยหลายเติบอยู่เนี่ยพอได้กินอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย เห็นแล้ววันนี้มาปั๊บเห็น เอิญแม่น้องครีมก็แม่น้องครีมเอ้ย อันค่อยเห็น มันหากะออกพี่น้องเอ้ย หากะออกได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งงานค่อยสิเอาก่อน มาพี่มาพี่ เอิญให้แม่น้องครีมเพิ่นมาอันอันนั้นเอาให้เบิ่ง เฮ้อเฮ้อ พี่พี่พี่เงาอันกกไม้อันนี้พี่ ค่อยค่อยเอาพี่น้องเอ้ยแต่ก็นะ เดี๋ยวเพื่อแม่น้องครีมเพิ่นคุดนั่นเด้ได้ได้พี่น้องเอ้ยสอง สองสามดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อืมเอาคุดเอาอืม อันมันดอกใหญ่ตีนใหญ่ได้อันนี้เห็ดโปะน้ำผลพี่น้องเอ้ย อัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตัวนี้พร้อมได้นี่เด้อ สะเบิ่ง เออพี่น้อง เนี่ยโยนเหียตัวนี้กับแมนได้นี่ได้แม่น้องครีมไหมเดี๋ยวนี้เอาเอาเอา สะเข้าไปพัฒนั้น โอ้ยค่อยเอาไม้สะก่อนพี่น้องก็บ่อยากเอามือสะได้ อืม อืม อืมตีนนะดอกมันง่ายมันง่ายพี่น้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ มันเคยออกอยู่ปีตะเก้าก็เคยออกพี่น้องไอ้บอนนี้นะค่อยเคยเอาอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังออกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว สับสับเลยเนาะสับกระยามัน เออ เออ เห็ดหมูโพดลงพี่ จุอืมเนาะดอกมันเยอะมันเยอะพี่น้องหาก็เป็นตะขึ้นใจอยู่ เห็ดพวกน้ำผลพี่น้องเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่น้องเลย ก็สิชามันเบิ่งเดี๋ยว อันนี้ อืม ดอกมันใหญ่มันใหญ่พี่น้องนี่โอ้ย พี่อีกได้พี่น้องเอ้ยพี่พี่ เนี่ย ว่าแม่น้องขี้มเพิ่นชัดมา โอ้ยเล่นพี่น้องมันนี่ นี่ตัวนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย หลายเติบเลย เออได้แก่งพี่น้องเอ้ย อัน พากันเอ็ดเวกแล้วเรากินข้าวยาแล้วก็ หมูน้อยนั่งพี่น้องเอ้ยมากับกระตามานคือเก้าก็ได้ดูได้ อันปุอันนั้นกินมันเลยพี่น้อง ปุกิน ฝนไม่ได้ตกอันนี้นี่ มันสิปึ๊บปึ๊บเอาเลยดอกเยอะพี่น้องเอ้ย ก็ใส่กระตาพี่อีกหน่อไม้พร้อมได้พี่น้องเอ้ย ดอกมันใหญ่เลยนี่ เด้อนี่อืม ดอกมันใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้กับแมนพี่น้องเลย ดอกมันใหญ่พี่น้องเลยฮะ เบิ้งเบิ้งฮะ โอ้ยดอกฮะสองสองดอกก็พอกินแล้วนะ เห็ดปวกตาบพี่น้องเลย คอยเอิญเห็ดปวกตาบ พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อคอยชิควิปมาฮะ นี่เด้ได้สอง สองสามดอกแค่พายพา ป่าไม้ป่าไม้พี่น้องเลยค่ะเห็ดอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ยสุดนึงได้บาทนี้ได้เลยค่ะ ดอกนี้ก็ปลกจกกันมา ดอกนี้ก็บัก เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวโอ้ย ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องอ่ะ พี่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  นี่ พี่น้อง งามๆทางนั้นเลย เดี๋ยวบัดนี้คอยกระสิเก็บมาพี่น้องเลย ดอกนะงามๆทางนั้นเลยนะ อืม มันหลายเติบได้อันนี้แม่น้องคิมเพิ่นเห็ดนะ น้องเด้อพี่เด้อ นี่ กระแตะเฮือพี่น้องอืม คักเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะมันกระแตะเฮือโอ้ย พี่เด้อในกระตาก็ได้หลายเติบแล้วเด้ หลายเติบแล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยก็ดอกเดียวนี่นี่เด้อ ดอกเดียว พี่น้องเห็นบ่ ดอกดอกเดียวนี่นี่เด้อ ดอกเดียว ดินจะแข็งนะดินแน่น หักดอกเฮ็ดนะบางง่ายบางง่ายกันเนี่ย นี่เอาไปเลย กินมาปีแล้ว เดี๋ยวพี่น้องได้หลายเติบแล้วมีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งหมดเลย ก็ตามมาอัน พี่น้องเอาอีกก่อน โอ้ย ดอกนะความงาม เดี๋ยวนี้พี่น้องได้เห็นนะเด้อ มีจนกองเลยนะ ให้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ว้าว เยอะๆเลย ว้ายพี่น้องเจออีกแล้วนี่นะฮัน น้อยๆเลยบาทนี้นะพี่ ดินทรายได้พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งคอยสิควัดเธอเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ มาหาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โอ้ย สามสี่ดอกได้พี่น้องเอ้ย ดอกเยอะๆเลยอืม เบิ้งคอยสิเอาอีกตัวนี้ อืม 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 ค่อยควัดเอาพี่น้องมันเป็นดินทรายได้ ดินทรายมันออกนะพี่น้องเอ้ย คันบ่แม่นดินทรายกะ อันนั้นมันจะแข็งเด้คันดินทรายนะงามพี่น้องเอ้ยเด้ ขีมมากับน้ำเดียวแล้วกับแม่น้องครีมมาแม่น้องครีมเพิ่นเอาสีมขุดเอา ส่วนค่อยนะเอาอันนี้ขุดอ่ะ ดอกนะพี่น้องเบิ้งดอกนี่ เยอะๆนี้ เอ้า บาใช้ขี้ดินนะบอกใช้กระต่าเลยได้เสียพี่น้องเลย สองสามบาทเด้อ ส่วนแม่น้องครีมไปได้ได้คุดได้พี่น้อง คุดแม่น้องครีม ส่วนค่อยน้ำปอได้คุด เด่นดอกเยอะๆนี่ผัดบอก นี่พี่น้อง ดอกมันยังน้อยอยู่ นี่นี่นี่มาเด้อพี่น้อง มาหา มาแต่หาเฮ็ดแล้วก็ได้โลอีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาได้สองสองกระตานี่ได้กระตาหมานทั้งนั้นเลย มีสีเทาะเบิ่งก่อนเด้อ โอ้โอ้โอ้ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบไป ตัวนี้ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ใส่จำกัดเลย กระดอกง่ายๆพร้อมพี่น้องเลย ดอกง่ายๆเลยนะ ทางด่านสาวพร้อมจะมาซอยนะพี่น้องเลย เบิ้งเบิ้ง
โอ้โห
พี่น้องเลยกระต้ามาอันนี้แหละไปเธอได้ก็ได้พี่น้องเลยเห็นพอก็พอได้กิน มันนี่ค่อยก็
ไปไล่งู
เอาเสียมซ่อนใส่อันนี้นี่ เลาะก็ได้พี่น้องเด้อเลาะก่อนเลาะก่อน เลาะ
อันนี้มันนี่เด็ดนี่
เลาะตีนเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย แบ่งไปให้ เบียดเลาะเนี่ยเด้อ ไปอาจับไปเลยไปให้แม่ไปให้แม่รอเด้อไปจับแม่แน่นเด้อ พอก็จะได้เลาะเฮ็ดก้อนพี่น้องก็ไปหามาแล้วก็ได้เลาะได้เบิ่งเนาะดอกนั้นงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเลย เล่นอยู่ปูเล่นอยู่ปูลูก
ปูมาปูมาปูมา
แดดส่องมาแล้วบัดนี้ เลาะเฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปรีดวันอื่นกว่าลูกเอ้ย
เหนียว แม่เนี่ย
ตัดออกเออมัน
อ่ะ อ่ะ มึงบ่ได้ใช้บ่เงิน มึงไปกันจ้า
อืม ไว้นี่ได้
มึงจะรอเอง
กระดาะใหญ่ๆมันจะน้องขี้มดาะซอยนี่ ใหญ่ให้กับเมื่อ
มึงไปใส่ดีจ้ะ
มาเด้อกินแกงเฮ็ดน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ยายน้อยนิดนึง
แต่แซ่บอยู่เป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ว่าผู้หาอยู่ป่าก็ได้หลาย ออกมาแล้วกับปั่นกระเลาะไม่เท่ากระเลาะได้อยู่เถียงกันเลยค่ะ ไม่เท่าก็ เลาะเฮ็ดอีกกันพี่น้องเอ้ย สมัครกันแล้วดอก
บ่อย
เลาะปัดปัดปัดซอยกัน
บ่อย
เลาะไว้ๆแล้วตอนนั้นก็เป็นแล้ว อ่อนตะมันดอกเยอะพี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่ดอกนั่นนะเฮ็ดน้ำผลเลย เขาเจ้าว่าบ่เยอะแซ่บปานใดดอก บ่แซ่บไปอย่างนั้นอ้าวอีลาก็ไปจิกแบบนี้อันนี้นะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดอีลาอย่าเฮ็ดบ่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 
ด้วย
อย่าเฮ็ดอีลาอย่าเฮ็ด ไปไปเล่นน้ำอายไปแล้วไป ไปแล้วนะไป
อะไรนะ
เล่นน้ำอายไป
อะ
หากินตามมัน
ไอ้ครับ
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยฮอดฤดูกาลก็ได้แบบนี้แหละ ฮอดฤดูกาลก็อ้อเฮ็ดนะ อ่ะเสียงไก่ก็คันแล้วพี่น้องเด้อสงสัยสคันเติมแล้วนี่ อายุทางใดก็อ้อคือเดียว เลาะใกล้แล้วแล้วพี่น้องบัดแล้วนี่ก็ซิบเอาไปล้างน้ำบัดเอาไปล้างน้ำก็เนาะพี่น้องเนาะ ให้มันสะอาด เด้ สูบน้ำดังบัดนี้สิขึ้นเอาเกลือลงมาใส่พี่น้องเอาเกลือลงมาใส่ให้มันออก ค่อยเอาเอาเกลือใส่ข้างในได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาเกลือใส่ข้างนี้ เกลือใส่ เกลือใส่ข้างนี้ปีนี้นะได้กินแกงเห็ดโปกนี่กินหลายปีแล้วตอนนั้นก็ได้กินคือเดียวผมแม่นเห็ดโปกอันนี้พี่น้องเอ้ยเห็ดโปกโพดได้กิน น้อยๆเล็กๆนะนะ อันนี้ได้หลายอันนี้นะ ได้หลายรสอ่า ร่อนเอามาเลยทีเดียวนะ มามากก็คือได้ได้ล้างได้นั้น ให้แกงนะสิเฮอแม่น้องคีมสิเฮอแม่น้องคีมเพิ่นแกง ให้ตะล้างแล้วก็นั้นปลาไว้ ให้เพิ่นแกงแบบนี้ มาซะอีก ตัวนี้ มันจะหลายแน่ตัวนี้ ตักตัวนี้เอามาใส่ ดอกนะไม่ตัดกับตัวนี้ง่ายทั้งหมดพี่น้องเลย อ่อนแต่ดอกมัน ดอกง่ายนะเขาเจ้าว่ามีแซ่บปันเลยเฮ็ดตัวนี้มาหันกัน กำลังอ้อ มาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงเฮ็ดน้ำเดียวเด้อมานี่เด้อเฮ็ดได้พี่น้องเลยล้างหลายน้ำเติบได้ สองสองสามสามสามได้น้ำนะ ล้างน้ำแล้วก็ สิได้นึ่งเอาแน่พี่น้องเอ้ยบ่แม่น